First one is ออ่าง and then mixed with สระเออ right? This one is okay. But the second one is the first one is ออ่าง also and the vowel is สระอจำได้ไหมบทที่แรบทที่แล้วที่เราเรียนกันสระอเอออเออออ่าคำนี้ค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะกอย่าค่ะ พี่กอย่าค่ะ
ค่ะ
spelling this one please.
ค่ะ บอ อานอบาน
ค่ะ
บอ
บอ
บอออ บออ
เออ
บ
บอเออเบ
บอเออเอ
เบเก่งมาก บานเบ
บานเบ
very good ค่ะ บออานอบาน
บานเบ
บอเออเบ บานเบ
บาน
ใช่บาน
บาน
อร่อย
เบ
twenty.